ป๊าดดอกนี้งามเลยอ่ะ
ขาดเลยเนาะ
เอ้ย ป๊าดดอกนี่ อ้าว เอ้ยดอกงาม
เจอดิน
อุ้ยสอง
คืออยู่เด้ฟังเสียง
อุ้ย
อ้าวงาม สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมชมแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่1แล้วเนาะจ้า1กัน1พฤศจิกายน2567จ้าพี่น้อง แบบก็ใกล้สิสิ้นปีแล้วเนาะ
แม่นครับผมอีกบ่กี่เดือนกับปีใหม่แล้วครับผม
มื้อนี้มาพอกันแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าเขาปลาหาเห็ดคือเก่าละจ้ามื้อนี้
แม่นครับผมออกมาจากบ้านสายๆครับมื้อนี้ครับผม
แม่นจ้า เช้านี้ติดธุระนิดหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จนเกือบเที่ยงพอละจ้าพี่น้องออกมานี่ ก็ไปตามรุ่นตามช่วงกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมาหยังบ่มื้อนี้เฮามาบ่แม่นมีสองแผนพุ่นบ่อ้ายพอออกมาสายเนาะ
แม่น
เอาตุ่มมานำเลยจ้าพี่น้องเอามัดไว้ท้ายรถจ้า ก็คันบ่ได้ประมาณเฮ็ดกันอาจจะได้ใส่ตุ่มแล้วจ้าพี่น้องก็ไปตามรุ่นตามช่วงกันว่ามื้อนี้สิได้หมานเฮ็ดหยังแน่จ้าสิหมานเฮ็ดหรือสิหมานปลาเนาะ
แม่นครับผม
ที่พ่อบ่เฮ็ดปวกมื้อนี้ไปกันเลยจ้า
ไปครับผมมื้อนี้มาพิกัดป่าหลากน้องเมฆตำบลไหคาอำเภอพุนพิกจังหวัดอุบลเลยครับผมไปครับผม เอาครับผมเขามา หาเห็ดก่ออีกคือเก่าครับมื้อนี้ ดอกแรกแห่งมันครับผมนี่
ดอกเล็กนี่ดอกหนึงจ้า ถึงแม่งกินในจักหน่อยเนาะ อันนี้ตัวนั้น
งามเลย โอ้งามครับผม นี่
จ้า
โอ้ถือแม่งแหแม่งแข็งจังหน่อยครับ
บ่เสียหายจ้ะ นี่มันขี้เคนเด้อ
ขี้เข็นกระดอกงามอยู่ครับผม
น่ะ จ้า
เพิ่งขาวเพิ่งไข่อีกครับผม
ดอกงามนี่เนาะไอ้เนาะ
อุ้ยงามครับ
จ้ะ โอ้ดอกนี้คือเป็นตาหักเลย
รุ่นไห้
รุ่นไห้
ไห้หน่อย
จ้ะ นี่ให้หน่อยคือกัน จ้ะ ดอกนี้ก็ไม่คิดเห็นเด้ออ้าย
โอ้งามเนาะมันขี้เข็นนี่เนาะ
อีกดอกนึงจ้ะ
หลังคาหัว
ดอกนี้บ่ปานไหนบ่สมบูรณ์แบบ อ๋อพอกี้เห็นก็งามคือกันจ้ะพี่น้อง
นี่เป็นยังไงขาขาวจุมพูนคือกันครับผม
งามโอเคอยู่อ้าย
บ่ทันเห็นเห็ดปวกน้ำนี่เนาะ
บ่โอ้ยเมื่อกี้เห็นไว้ละดอกหนึง
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเอาไอ้กอก่อน
เห็ดปวกกันบ่
เป็นปัวเห็นดอกหนึง
โอ้แต่ว่าดอกหนึง
แม่นเอาไอ้กอก่อน
หรือมันสิมีหมู่อยู่บ่เมื่อกี้
ไอ้กอเห็นสามดอก แต่ดอกงามๆเด้อนี่เด้ดอกนึง
แดงเป็นเครื่องดีเนาะ
อึ๊บ
ให้อีกดอก
นี่ดอกนี้ไง โอ้
ดอกนี้งามเนาะ
งามแล้วเนาะ คนงามเห็นเนาะ
อู้ คักแท้เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ย่องเจ้าของจักไผสิย่องให้เนาะ
นี่ดิ เห็ดปวก
อู้ ปวก
เห็ดปวกอีหยังมื้อนี้
เห็ดปวกดอกเดียวเด้อ
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าเพิ่นอยู่ดอกเดียว
เออ
แต่ว่าบ่แม่นเห็ด
ตัดขาเลยแม่
ขาใหญ่แน่
แม่นบ่ เห็ดปวกดอกเดียวแม่นบ่ปวกแม่ย่าบ่
แม่น แม่นแม่น
เห็ดแดงอะ
แดง
แดงบาง
งามเนาะ
จ้ะ งามคือกัน
สูงงามเนาะ
เหลื่อมเลยเนาะ เหลื่อมเห็ดตั้ง เอา
นี่ นี่ นี่
อ้าว ไปขี้เข็นจ้ะพี่น้อง
ดอกงามคือกันเด้อ
งามคือกันจ้า
โอ้ย แกงแซ่บๆ หวานๆ ครับผม
จ้ะ แดงๆ นี่เป็นตัวบ่บ่
โอ้ แดง แดงบาง
แดงบางเนาะ เอ้า เฒ่าแล้วนะ อ้าว ดอกนี้โดน บ่ปอดปานใดเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าก็ อู้ แต่ก็เหลือหลายอยู่ดอกครับผม
แซ่บๆ คือเก่าเนาะ เอ้ย ดอกงามๆ ก็ยังเหลืออยู่อ้าย นี่ขี้เข็นจ้า ดอกนี้มีขี้เข็น
จ้า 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 จ้า
โอ้ย นี่ออกดอก อีกดอกจ้า
อีกออกดอกเลยบ่ ตื่นเต้นหลาย
บ่คิดว่าสิเหลือ งามอีกคือเก่าจ้า อ้าว ดอกนี้ของพ่อกิ๊กก็งามคือกันจ้ะพี่น้อง
งาม งามคือกันครับผม
เห็ดเฮาก็เป็นเห็ดเฮาคือเก่า มาสวยก็มี พอได้เล็มคือเก่าจ้า
แม่นอยู่ครับผม
แต่ได้อ๋อแล้ว อ๋อแล้ว
เห็ดเฮาอาจจะเหลือหน่อยลง <laughs> หาครับผม หาไปเรื่อยๆ ครับมื้อนี้ครับผม ออกมาจากบ้านซ้ายครับมื้อนี้
ซ้ายอีหลีจ้ะ
ครับผม
เกือบเที่ยง
จักสิเห็นเห็ดปวกนำเพิ่นบ่ดอกครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็หาเห็ดกอก่อนครับผม ว่าจะไปรอเบิ่งเห็ดปวก
ป๊าด ดอกนี่
งามอีกแล้วครับผม
งามอีกแล้ว พ่อกิ๊กจ้ะพ่อกิ๊ก สวยๆ เลยจ้ะ พอดี อุ้ย ดอกนี้แม่กิ๊กอ้าย
งามอีกแล้วครับผม
งามนี่จ้า โดนกินไปหน้อยหนึ่งจ้ะ นี่อีกจ้า
ขาดฝนหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเริ่มสิหลังแห้งแน่แล้วเด้ครับ
จ้ะ นี่จ้า อึ๊บ จ้ะ
โอ้ย ดอกงามแฮงเด้อครับผม
สวยกว่าเพื่อน
ครับผม
เอ้ย
โอ้ย
ทั้งใหญ่ทั้งงามเนาะ
แม่นครับผม
เอ้ย
สุดยอดความงามเลยครับผม
งามคือกันเนาะ
จ้ะ
มาสายๆ กับหมานดอกงามนี่เด้อเนี่ย
<laughs>
เอ้า
อุ้มลูกครบครับ
ดอกนี้ได้บานอ้ายเอ้ย จ้ะ
สงสัยเพิ่นสิไม่ใครเห็น <laughs> นี่กำลังโชว์ดินขึ้นมาสอง
อุ้ย อุ้ย สอง สกสองสัน เห็นว่าสิเปิดเอาดอกนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาก่อนเลย
โอ้ย งามอยู่ตัวครับ
จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งอ่ะ
เอาออกเลยเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ อ๋อ กำลังยำแซ่บๆ นี่นะครับผม กรอบๆ
โดนจิ้มจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
สีบ่ทันแดงแห้งอยู่เนาะ
แต่ว่างามแหละ
แม่น
ป๊าด ดอกนี้งามแฮงอ่ะ
คักแฮงเนาะ โอ้ย
จ้ะ
เอ้ย เมื่อกี้ลืมมีดเด้อครับผม
ลืมไปรถ
ลืมไปรถครับผม
ขออภัยด้วยค่ะ จ้ะ
เอาคันลงมารอเบิ่งเห็ดปวกอีกครับผม แถวเคยเอาครับผม ออกจากเห็ดกอมาครับผม
หลายดอกอยู่ละ
หลายดอกอยู่ครับผม
บาน เอาได้บ่เนาะ
อะไรดอกไม่คิด
ได้เนาะ เอาได้ไปอ้อเนาะ
ดอกมันบานเบิดเลยเนาะ
บานที่เขาเก็บแต่เมื่อก่อน เมื่อวานเขาบ่ได้มานี่
เขาขึ้นภู
เมื่อวานเขาขึ้นภูแม่นจ้ะ
แต่ก็โชคดีอยู่ครับเมื่อวาน ไปพ้ออยู่หมู่สองหมู่อยู่ครับเมื่อวาน อยู่หลังเขา
เกือบแม่นบ่ได้เนาะ ย่างอ้อมภูจนท้อพี่น้องเมื่อวาน แต่ว่ามาพ้อเอาหมู่หนึ่งก็เต็มตาเนาะ
แม่น
พ้อหมู่สองก็ได้ใส่ถุงจ้ะ
เริ่มลดหน่อยถอยลงแล้วนะครับ เห็ด เป็นบางพื้นที่แล้วครับผม
ทางแม่กิ๊กนี่ลดลงเนาะ
แม่น แต่อาจบางหม่องเพิ่นอาจจะยังหลายอยู่ก็บ่ฮู้ครับผม
ยังเป็นตะปูกับบ่จักเนาะ
แม่นครับ
แต่เราไม่เจอพี่ดอกนี้
อยู่ฝั่งน้ำอีหลี ฝั่งห้วยครับผม
ค่ะ เรื่องไปเลย
เอาเมื่อกี้คิดถึงสิ นี่ครับ ติดฝั่งห้วยอีหลีอีหลอนี่ครับผม
มันบ่หลายเนาะ
ยังบ่หลาย
จ้ะ
บาดนี้ลงมาน้ำเด้อครับผม บาดนี้สิลงมาใส่ตุ่มครับผม ออกจากป่าเห็ดแล้วครับ
ใส่ไว้นี่เลยบ่
ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งเลยเมื่อกี้ นี่ครับผม อาหารก็คือเก่าแล้วครับผม เป็นโครงไก่สดคือเก่าครับมัน
อย่างเดียว
หาอาหารแลงก่อนครับผม
หากับข้าวแลงเนาะ
ครับ ข้าวแลงครับผม จักสิโชคสิหมานส่ำใดล่ะครับผม ถ้าลุ้นนำกันตอนยามหมดแล้วครับผม นี่ก็สิใส่ให้เบิ่งบ่หลายหลังเด้อครับผม หลังสองหลังนี่ก็สิพามานั่งพักแล้วค่อยยามครับผม เอาหลังสุดท้ายครับผม แล้วจากหลังสุดท้ายนี่ก็สิพากันย่างไปพักแล้วจักหน่อยจั่งสิพายามครับผม ถ้าลุ้นกันตอนยามอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับผม
เห็ดปวกก็บ่มีเนาะ นำฝั่งฮ่อง
แม่นครับ เห็ดปวกก็เลาะนำฝั่งฮ่องนี่มาก็บ่มีครับผม
ปลาก็บ่ค่อยเห็น
ไปครับ ไปนั่งพักจักหน่อยค่อยมายามครับผม ไปครับผม พาไปยามตุ่มแล้วครับผม ได้เวลาแล้วครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานหยังบ่ครับ ใส่ตุ่ม
สิได้กับข้าวแลงบ่
สิได้กับข้าวแลงบ่ครับผม
คือบ่ส่งแท้
มิดบ่ เอาลงไป
ปลาผีลอยอยู่ข้างนอก
หลังแรกแหกหมานให้บ่เนาะครับผม มีบ่ คืออยู่เด้ ฟังเสียง
อุ้ย
อ้าว งามอยู่ครับผม
ได้หมกอยู่ตัวละอ้าย ได้หมกอยู่
หมกอยู่เนาะ จ้า หลายเติบอยู่ครับผม
แนมบ่เห็นปลานะ บ่มีหยัง
พู้น โอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับ
ได้อยู่ ได้หมกอยู่ อีกแล้วล่ะ นั่น คืออยู่ตัวละหลังเลย
โอ้ ได้ทั้งปูเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าว หลังแรกก็หมานแล้วครับผม
หมกหน่อยหนึ่งเนาะ
มีอีกหลังหนึ่งครับผม สิเป็นไดคือบ่ครับผม
เห็นปลาอยู่ด้วยล่ะ
ถ้าหากใหม่เหงาใหม่ครับผม คือบ่
ใส่บ่โดนเนาะ
ใส่แค่ประมาณ
ชั่วโมง บ่ถึงชั่วโมงปานใดสั่น
ประมาณสิเข้าชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ จั่งมายาม
อยู่อันนี้
โอ้ ปลากั้งตัวงามเลยครับ
ได้หมกอยู่
ผมมาใส่เทิงสิ
อ๋อ
เข้าท่าแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นอยู่อ่ะ เห็นปลาอยู่
เอาอีกครับผม ฟังเสียงดี โอ้
ปลากับปูคือกัน
ปลากับปู
จ้ะ เอาใส่บ่โดนนะพี่น้อง ก็เลยบ่อันนั้นปานใดเนาะ แต่ว่าถือว่าพอได้อยู่จ้ะ
แม่นครับผม
หลังละหมกอยู่เนาะ
แม่นครับ คือครับ ปลาตัวงามอยู่เด้อครับผม
อีกหลังจ้ะ
เห็นปลาอยู่เลยแต่เมื่อกี้ สิคืออยู่ เนี่ยมันก็ยังติ่งๆ เนี่ยอยู่ ใส่แบบเปล่าๆ ครับผม โอ้
นี่คือเก่าอ่ะ หลายคือเก่า
เก็บสะสมหลังละเล็กละน้อยไปครับผม หลังละหมกอยู่ครับผม
เอา เอ้า หยังคือเป็นจั่งซั้น
ขาดบ่ โอ้ ตุ่มขาดอีกแล้ว ตะปูบ่กัด
มันมาจาก ขาดใหญ่เติบ ถ้าอยู่ออกบ่เบิด นึกว่ามันลืมมัด บ่แม่นเด้ มัดอยู่นี่ แต่ว่ามันขาด จ้ะ
เอารุ่นหลังนี่ครับผม
เห็นปลาอยู่
เห็นอยู่ไหมวะ
เห็นจ้ะ
จวกจ้า
จวกจ้า
โอ้ อุ้ย ปลาใสงามขึ้น
โอ้ ขาวจนพูนเลย
ปลาขาวหมุ่นหน่อยเนาะ แม่นบ่
ขาวหมุ่นนี่สิวแล้ว เวลาสิงามเจ้าเสียว เจ้าเสียวพี่น้อง ย่านตุ่มขาด ขนาดตุ่มใหม่เนาะ ก็ยังเสียวๆ ย่านเพิ่นขาด
ขาดโดนอีปูหน่อยครับผม
ปลาซิวไว้ ปลาซิวปลาขาว ใส่หมก
เอามาใส่น้ำหนองนำเด้อครับ บ่ได้ใส่แต่ในลำห้วย ลองใส่เบิ่งครับ
ก็ตีแห้ง
จังหวะ นั่นปลากังเมื่อกี้
โอ้โห
ตีแห้งปาน ปลาหยัง โอ้ย
ปลากังมาโหดแท้
ปลากังมาโหดเป็นร้อยแล้ว พี่น้องครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ มีแต่ใส่หมก
เป็นร้อย นี่ละอ่ะ นะ
พุ่น
ไซส์เดียวกันเลย
ไซส์เดียวกันครับผม
ไปปล่อยเนาะ นี่เนาะ ปล่อยสาเนาะ
เอาไปปล่อยสาไม่คิดไป เอาไปปล่อยสานำครับผม
ปล่อยสาไว้มันใหญ่เนาะ
ไว้ให้เพิ่นใหญ่
บ่น้อยได้ผม
บ่น้อยแล้ว
น้อยโตอยู่เดี๋ยว แต่ว่าถ้าผู้มักหมกก็หมกเลยเนาะ
แม่น หมกหมดโต
หมกเบิดเลยจ้ะพี่น้อง
อุ้ย
ว่าตัวบ่ใหญ่ พวกปลา บ้านปลาลูกคอก
<laughs> เหมือนกับผมไปดำๆ เลย อุ้ย คือดินแห้งแท้ อุ้ย แม่กิ๊กตกใจเลย
ตกใจ
อิหยังคือดินแห้งแต่ปลาหยัง อุ้ย อู้ อู้ ปาด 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 อุ้ย ปลากังแม่กิ๊ก
ปลากังใหญ่
พี่ พี่แม่กิ๊ก
โอ้ ตกใจ
โอ้ มันดิ้น
ปลากังใหญ่ก็ปลากระเดิดอะ เขามากินปลาหน่อยเบิดบ่จัก แต่เพิ่นท้องแบบอ้วนเลยพุ่น
แม่
โอ้ กระดิ่งแห้งโพด ก็ตกใจ นะ ขึ้นแถบเลย
นี่ครับผม
พู้นกระติกเขาอยู่เทิงพู้น โตพอป่นเนาะ หลังนี่เนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ม่วนถืกมาแต่พอหมกค่ะพี่น้อง จ้ะ
ตัวใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผม ปลาค่อว่าตัวชื่อหมูแม่นบ่
จังหวะที่ละ ค่อบ่จักเนี่ย
ปลาค่อ หนองนี่ใส่สองหลังครับผม
มันเป็นต้นไม้ จริงไหม
นี่บ่ โอ้ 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 เสียงปลาหยังคือดีหลายแต่ปูด
ตุ่มโยด ตุ่มโยด
ปลาหยังนั่น ปลากระเดิด
ปลากระเดิดกับปลากั้งคือเก่า
นี่ครับผม
ตัวใส่เดียวกันเลยเด้ออ้าย ปลากระเดิดไหม
เนาะ แบบหลายตัวอยู่ครับผม พุ่น
โอ้ ตายแล้วเนาะ พุ่น พุ่น สร้างมันปลากระเดิดแท้เนาะ ปลากระดีเพิ่นว่า
นี่ครับ โอ้ย
อ่อยต่อย
อ่อยต่อยครับผม
สีเพิ่นงามเลยเนาะ ปลากระเดิดนี่เนาะ
แม่นครับผม เอาครับผม ลงมาห้วยอีกคือเก่าเด้อครับผม บ่หันไปยามแถวหนองครับผม
เห็นปลาอยู่อ้าย
เห็นอยู่บ่ ในหนองหันมีแต่ปลาขี้เดือดกับ
โอ้ ปลากัง
ปลากังหน่อยเนาะเมื่อกี้
ใหญ่เติบอยู่ มันตัวใหญ่เติบอยู่
ปลากังบ่ โอ้ ปลากังตัวใหญ่อยู่ครับผมน่ะ
ใหญ่เติบอยู่จ้ะ
ตื่มกันไปครับผม พอได้ป่นได้แจ่วอยู่แล้วครับผม พอได้หมก
หากินพอได้กินอ้าย บ่ขาด
ครับ บ่ขาดแรงขาดง่ายดอกครับผม โอ้
จ้ะ
โอ้ ปลาใสงามๆ อยู่ครับผม
นี่เนี่ยบ่เห็นปลา
บ่ สิมีอยู่ดอก นั่นนี่ปลากัง ปลาซิว เอา ซ้ำนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ตื่มกันไปครับผม หลังละเล็กละน้อย
โดดสูงแท้ แล่นออกมานอก
โอ้ย ออกมานะ นี่ปูมาเนาะ
บ่ทันได้เข้าไป เพิ่นบ่ทันได้เข้าไป เพิ่นกำลังสิได้เพิ่นบ่
ปูบ่
มันคือจักขวางปู
ออกมานอกนะ เอ้า
ข้างนอกปล่อยเพิ่นบ่
ปล่อยเพิ่นตัวนั้น
เอาเพิ่นบ่ได้เนาะ
เอาเพิ่นบ่ได้เด้อ นี่ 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 โอ้ ปลากังตัวงามกว่านี้ครับผม
มีปูมันกำลังสิเข้าเนาะ
นี่
นึกว่าอยู่ข้างในเด้
นี่ที่ได้แต่มันขามโค้งไก่ดึงออกมาบ่
แม่น นั่นเด้โตเพิ่น
เดี๋ยวค่อยงมเอา ถ้างมได้ ปลากังใส่งามอยู่เด้อครับ
จ้ะ นี่ปลายังตัวหนึ่ง ปลากระเดิด ติดอยู่นี่ ในห้วยก็มีกระเดิดเนาะ นี่สิมีแต่ในหนอง
หลังสุดท้ายครับผม หมานบ่เนาะหลังสุดท้ายนี่ครับพี่น้อง
คือมิดซีรี
คือมิดซีรีแท้เนาะบ่า มีหยังบ่ โอ้ ปลากังมีอยู่ตัวหนึ่งกับปลาซิว เอา ใครแน่อยู่ดอกครับผม ตื่มกันไปครับผม
ปลากัง ว่างมันบ่อันนี้เนาะ ว่างมันแฝงเนาะ แต่ก็พอได้อยู่ได้กิน
แต่ว่าก็ได้หลายเติบอยู่ครับผมเนาะ
แม่นจ้ะ กินบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่ไว้บ่โดนจ้ะพี่น้อง
อ้าว งามอยู่ครับผมปลา คือว่าพออยู่พอกินครับผม
ประมาณ 2 โล มันบ่เจีย
ไปครับผม บาดนี้สิพาอวยกลับเลยเด้อครับผม ไปสรุปผลงานอยู่รถพุ้นครับ เพราะว่าเห็ดอยู่รถนะครับผม ครับผม มาเบิ่งผลงานของพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กในมื้อนี้ครับผม การหาอยู่หากินครับผม
ออกมาสายๆ หน่อยเนาะ ออกมาเที่ยงพี่น้อง เกือบเที่ยงแล้วจ้ะ บ่เที่ยงก็ได้ 5 โมงครึ่งมาฮอดป่า มาเล็มเห็ดกอแดงเนาะ
แม่นครับผม
ก็พอได้เก็บพอได้เล็มอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ก็บ่เต็มตาหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ก็ได้แกงใหญ่ๆ พุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้บ่หลายจ้ะ ได้หย่อมหนึ่งเนาะ เหลือจากมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ก็เลยใส่ตุ่มนำจ้ะพี่น้อง หากับข้าวแลงนำจ้ะพี่น้อง ผลงานก็ถือว่าหมานจ้ะ ปลาสดๆ จากลำห้วยธรรมชาติจ้า ปลาคอกังก็ใส่งามๆ ปลาซิวใส่หมกจ้า ก็ใส่หมกหลายอยู่ดอกจ้ะ ปลากังหลังหนึ่งนั่นเนาะ ถือว่าหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีปูก็ได้อยู่จ้ะ ปูบ่หลายโตปานใดเนาะ ยังไง
ครับผม สรุปประมาณอยู่ครับผมมื้อนี้
สรุปประมาณ หมานทั้งปลาทั้งเห็ดอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดปวกนั่นหมานบ่หลายปานใดเนาะ
แม่นครับผม เห็ดปวกเริ่มถอยแล้วล่ะครับผม
ทางฝ่ายทางแม่กิ๊กมาหานี่คือสิแม่นเพิ่นไหว้แล้วเนาะ บ่ค่อยมีจูมจ้ะพี่น้อง จ้ะ สำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะ เป็นคลิปของวันที่ 1 เนาะจ้ะ พฤศจิกายน ปี 67 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กแหน่เด้อจ้ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จ้ะ
เป็นกำลังใจให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับผม
จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ค่ำแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม